ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเฟสนะคะ นางสาวสุภาพรอินทรประสิทธิ์ค่ะ เป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
เดี๋ยวอยากให้พี่เฟย์บอกที่สุดของเพื่อนในแคมป์นะครับผม ใครพูดมากที่สุดครับ
เป็นพี่เนยค่ะ พี่เขาเป็นคนเฮฮาตลกชอบแกล้งคนอื่นอยู่ในแคมป์ค่ะ
ใครกินเก่งที่สุดในแคมป์ครับ
เอาเป็นพี่ยี่แล้วกันค่ะ หนูชอบเห็นพี่เขากินเยอะตักข้าวเยอะอะไรเงี้ยชอบไปแอบดูค่ะ
ใครนอนเยอะที่สุดในแคมป์นี้ครับผม
หนูแล้วกันค่ะ หนูชอบนอนชอบหาอะไรดูแล้วก็สักพักก็ง่วงหลับไปเองค่ะ
ใคร ร่างกายแบบฟิตที่สุดครับผมในแคมป์นี้ครับ
พี่แอมค่ะ กล้ามเนื้อแน่นแล้วก็รูปร่างดูดีค่ะ
ใครเต้นเก่งที่สุดในแคมป์ครับ
ใบหมอนค่ะ หนูชอบเห็นมันมาเต้นที่ห้องหนูค่ะ
คิดว่าใครเนี่ยซ้อมหนักทำงานหนักที่สุดในแคมป์นี้ครับ
พี่ทีมค่ะ ไม่พูดแต่ว่าทำงานหนักตลอดค่ะ
โอเคขอบคุณครับ <laughs>
ขอบคุณค่ะ